นารูโตะถึงคราวจะตายจริงๆแล้วใช่ไหมเพราะโหมดใหม่ของนารูโตะนั้นอาจถึงขั้นทำให้นารูโตะตายได้เลย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะมาเข้าสู่การ์ตูนเรื่องโบรูโตะกันบ้างครับครั้งที่แล้วเราเพิ่งจะทำคลิปโบรูโตะครั้งแรกในรอบเป็นปีนะ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องราวโบรูโตะกันอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วหลังจากนี้ก็จะค่อยๆทยอยทำอะไรกันเรื่อยๆนะคลิปนี้เนี่ยก็ต้องพูดถึงความตายของนารูโตะนั่นเองครับผมที่นารูโตะเนี่ยเขาใช้โหมดใหม่ใช้ร่างใหม่นะที่จะต่อสู้กับอินชิกิครับผมอินชิกิเนี่ยเขาก็เป็นคนจากตระกูลโอซุซึกินะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโอซุซึกิที่แข็งแกร่งที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับผมคือมันแบบมันโหดสัตว์รัสเซียมากนะก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตระกูลโอซุซึกินี่คือโหดทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นโมโมชิกินะครับผมหรือว่าคางูยะครับแต่คนพวกเนี้ยนี่คือตายหมดแล้วนะผมปัจจุบันนี้ก็เหลืออินชิกินะซึ่งแบบแข็งแกร่งราวกับเทพเจ้าเลยนะนารูโตะที่เคยร่วมมือกับซาสึเกะต่อสู้กับอินชิกิแล้วก็คือแพ้ราบคาบนะจนทั้งคู่นี่คือเกือบตายมาแล้วนะผมในก่อนหน้านี้นะนารูโตะคือรู้ตัวครับว่ายังไงเขาก็สู้ไม่ได้ครับมันแบบหมดหนทางมากๆนะนารูโตะก็แบบมีการพูดคุยกับคุรามะนะครับผมจิ้งจอกเก้าหางในร่างกายนารูโตะครับจนคุรามะเนี่ยเสนอทางให้อย่างหนึ่งครับว่ามันมีวิธีหนึ่งนะที่ทำให้นารูโตะเนี่ยพอที่จะต่อสู้รับมือกับอิชิกิได้ครับผมแต่ถ้าใช้วิธีนี้เนี่ยนารูโตะอาจจะถึงขั้นตายอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับผมแล้วก็ปรากฏว่านารูโตะเนี่ยใช้โหมดเก้าหางครับซึ่งก็เป็นร่างใหม่นั่นเองครับตอนนี้ก็เป็นที่ได้รับความสนใจกันเยอะพอสมควรครับว่าถ้านารูโตะใช้โหมดนี้แล้วตายจริงๆเนี่ยครับผมมันจะตายจริงๆใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับเรื่องความตายของนารูโตะเนี่ยคือเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสเลยครับเพราะยังไงคือมันตายอยู่แล้วครับผม จะช้าจะเร็วนารูโตะเนี่ยมันตายอยู่แล้วนะผมเพราะว่าในเวอร์ชั่นของโบรูโตะเนี่ยในการเปิดเรื่องขึ้นมาของโบรูโตะเนี่ยมันมีการสนทนากันระหว่างโบรูโตะกับคาวากินะฮะที่เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับว่าคาวากิเขาเป็นคนแบบนำความล่มจมความชิบหายความล่มสลายเนี่ยมาสู่ยุคสมัยแห่งนินจาครับและบทสนทนาคู่นี้ครับผมคาวากิบอกว่าจะส่งโบรูโตะเนี่ยตามรุ่นที่7ไปครับผมนั่นแปลว่าในตอนนั้นณเวลานั้นเนี่ยครับนารูโตะคือน่าจะตายไปแล้วเดสมอลเล่ไปแล้วนะพอมาถึงเรื่องราวในปัจจุบันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะส่อเขานะผมเห็นแววเห็นลางความตายของนารูโตะแล้วนะแต่ครั้นี้สำหรับความคิดของผมเองนะผมคิดว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนารูโตะอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในการต่อสู้ที่นารูโตะเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงตายครับในภาคของนารูโตะเองครับนารูโตะเนี่ยเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นก็แบบเป็นศึกสุดท้ายเนอะตัวนารูโตะเองเนี่ยโดนชินก้าวหางออกไปจากตัวครับและมันก็เป็นเงื่อนไข ตายตัวของคนที่เป็นพลังสถิตร่างครับถ้าโดนชิงสัตว์หางออกไปจากตัวครับยังไงมึงก็ตายแน่นอนซึ่งเนี่ยแหละครับว่านารูโตะเนี่ยมันก็เหมือนกับตายไปแป๊บหนึ่งครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลืออะไรกันไปนะครับก็มีการเอา9หางที่อยู่ในร่างของโฮคาเงะรุ่นที่4ครับผมถ่ายทอดส่งต่อมาใส่ในร่างนารูโตะครับและนารูโตะเองก็เหมือนกับได้รับการช่วยเหลือจากเซียนหกวิถีได้รับพลังอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยครับนารูโตะก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมานะผมว่าครั้งนี้ก็คงจะเป็นอีกครั้งหนึ่งแหละครับที่อาจจะได้มีเหตุการณ์เสียวๆเหตุการณ์ให้ได้ลุ้นนะครับว่านารูโตะเนี่ยเกือบจะตายเกือบจะตายแต่สุดท้ายแล้วคงไม่ตายนะครับเพราะผมมองว่ามันเร็วเกินไปนะที่นารูโตะจะตายในช่วงนี้นะเพราะว่ามังงะของโบรูโตะมันเพิ่งจะมีแค่ประมาณ50ตอนเองนะคือ50กว่าตอนมันยังไม่ถึง60ตอนมันเพิ่ง50ตอนต้นๆเองครับผม51ตอนเองถูกไหมนะนารูโตะคือมันตายได้ครับผมแต่นี่คือมันเร็วไปนะตอนนี้มังงะของโบรูโตะเนี่ยยังถือว่ายังพอทำได้ดียังสนุกยังน่าลุ้นอยู่นะครับยังพอมีคนติดตามสำหรับมังงะโบรูโตะอยู่นะฮะไอ้ที่ผมเคยด่าแล้วก็โบรูโตะแบบมันเสียมากๆเลยเนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องราวในอนิเมะเนี่ยที่ดูแบบเนื้อเรื่องมันเลอะเทอะเปอะเปื้อนดูแบบขยำมั่วซั่วตู้เหลงไปหมดนะครับโบรูโตะในเวอร์ชั่นอนิเมะเนี่ยอันนั้นก็จะโดนคนสรรเสริญไปเยอะมากพอสมควรแล้วนะครับคนสรรเสริญยศจนเรตติ้งมันหายหมดเลยนะผมโบรูโตะในอนิเมะนะแต่เรื่องราวในมังงะที่ดูว่าโอ้มันก็คนละโลกแทบจะคนละจักรวาลนะครับเนื้อเรื่องในมังงะเนี่ยยังมีตัวนารูโตะเนี่ยเป็นแกนกลางยังมีตัวนารูโตะนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกับโบรูโตะลูกชายของเขาอยู่นะครับผมมันเร็วเกินไปนะที่จะทำให้นารูโตะเนี่ยต้องตายในตอนนี้ในเวลานี้นะครับผมคิดว่านารูโตะเนี่ยคงจะได้มีบทบาทแล้วก็ได้ดำเนินเนื้อเรื่องไปอีกยาวไปอีกไกลพอสมควรนะครับผมเพราะจะสังเกตเห็นว่าไอตอนที่โบรูโตะคุยกับคาวากิครับผมในตอนนั้นที่แบบเมืองอะไรมันก็เละเทะตุ้มเป๊ะเนี่ยอันนั้นแหละเราจะเห็นว่าโบรูโตะเนี่ยแบบมันโตเป็นหนุ่มแล้วไงครับมันไม่ได้เป็นตัวเล็กกระเปียกเหมือนในตอนนี้นะและสังเกตที่ผาที่แกะสลักหน้าโฮคาเงะด้านหลังครับก็จะเห็นว่ามันมีโฮคาเงะทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่รุ่นที่1มาจนถึงรุ่นที่7ของนารูโตะนะครับผมเราจะยังไม่เห็นว่ามันมีโฮคาเงะรุ่นที่8นะมันก็พอจะคาดเดาได้ครับว่าพอนารูโตะตายไปซึ่งก็คงตายไปได้ไม่นานนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการคัดเลือกหรือว่ามีการแต่งตั้งโฮคาเงะรุ่นที่8ขึ้นมานะครับแล้วพอนารูโตะตายไปได้แป๊บเดียวนี่ครับผมก็เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าโบรูโตะกับคาวากิเนี่ยก็คือมาต่อสู้กันแล้วนะแสดงว่าความจริงที่นารูโตะจะต้องตายเนี่ยผูเนื้อเรื่องอีกไกลนะครับผมโบรูโตะมันคงแบบโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับนารูโตะมันถึงจะไปตายอะไรในช่วงนั้นนะครับแล้วสังเกตดูสไตล์การต่อสู้ของโบรูโตะเนี่ยจะเห็นว่าโบรูโตะในตอนที่ต่อสู้กับคาวากิเนี่ยโบรูโตะใช้ทั้งลืมตาเปิดพลังเนตรของเขาครับผมรวมถึงมีอักขระคามะเนี่ยปรากฏขึ้นมาที่ฝ่ามือของโบรูโตะเนี่ยแสดงว่าในตอนนั้นเนี่ยโบรูโตะมันก็คือเทพแล้วแหละนะครับควบคุมทั้งพลังที่ตาของเขาได้แล้วก็ควบคุมทั้งพลังคามะเอามาใช้ในการต่อสู้ได้อย่างอิสระแล้วอย่างเงี้ยนะก็คงมีช่วงเวลาให้โบรูโตะได้เติบโตได้ควบคุมได้ฝึกฝนขัดเกลาฝีมือตัวเองอะไรไปนะผมกว่าที่นารูโตะจะตายนะก็มาพูดคุยแล้วก็อัปเดตเป็นสกู๊ปสั้นๆครับผมเรื่องราวเกี่ยวกับความตายของนารูโตะครับผมก็อาจจะมีเหตุการณ์ให้ได้ลุ้นนะครับ นารูโตะอาจจะบาดเจ็บสาหัสนะครับในการทำศึกครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะแต่คงไม่ถึงกับขั้นตายนะครับเพราะว่าในตอนเปิดการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่างที่อธิบายเหตุผลไปนะครับมันก็มีฉากมีเรื่องราวเนี่ยที่พอจะเป็นการบอกใบ้อยู่แล้วนะครับว่านารูโตะคงไม่ได้ตายในช่วงต้นๆของการ์ตูนเรื่องนี้หรอกนะครับผมคงเป็นแบบช่วงท้ายๆหลังจากนี้อะไรไปสักระยะหนึ่งนะครับขอทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงครับผมคือคุรุมะเนี่ยมันก็บอกไว้ใช่ไหมครับว่าถ้านารูโตะใช้โหมดนี้เนี่ยนารูโตะอาจจะตายนะแล้วจะทำยังไงดีล่ะที่จะให้นารูโตะใช้โหมดนี้โดยที่ไม่ตายนะผมขอคิดแบบง่ายๆคิดแบบไม่ต้องใช้สมองอะไรเยอะนะผมถ้าการใช้โหมดนี้เนี่ยเรียกว่ามันกินพลังงานชีวิตแบบมันเป็นโหมดที่แบบฝืนตัวอะไรมากเกินไปอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าใช้แล้วต่อสู้ไปเรื่อยๆแล้วคือแบบนารูโตะมันจวนเจียนจริงๆมันจะตายจริงๆเนี้ยปิดโหมดนี้ก่อนไหมปิดโหมดนี้เลิกใช้โหมดนี้ก่อนที่นารูโตะจะตายก็คือไม่ตายแล้วปะอะไรประมาณนั้นป่ะมันก็คิดง่ายๆอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เพราะถ้าโหมดนี้เนี่ยมันเก่งมันโหดสัตว์รัสเซียอะไรจริงๆเนี่ยครับนารูโตะใช้โหมดนี้ต่อสู้กับอิชิกิที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากนะอิชิกิมันก็แบบอยู่ต่อหลังจากนี้ได้แค่ไม่กี่วันนะผมต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากอะไรไปถูกเวลาอะไรไปนะครับก็น่าจะพอรับมืออิชิกิได้ในระดับหนึ่งนะถูกไหมแล้วพอในช่วงเวลาที่นารูโตะจวนเจียนจริงๆไม่ไหวจริงๆเกือบจะตายจริงๆอะไรเงี้ยก็ยกเลิกใช้โหมดนี้ไปเพื่อเป็นการรักษาแล้วก็ save ชีวิตของนารูโตะไว้ก่อนนะครับนารูโตะก็ไม่น่าจะตายแล้วนะครับโอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้กันแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากจริงครับผมที่อุตส่าห์กลับมาดูผมอีกครั้งหนึ่งครับผมในการที่ผมเนี่ยมาทำคลิปนารูโตะคลิปโบรูโตะอะไรพวกนี้นะก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำมาให้รับชมกันอย่างเรื่อยๆนะและก่อนจากกันไปเช่นเคยครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะครับผมกดสั่นระฆังสั่นกระดิ่งกิ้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 งไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ